โรงเรียนนาจะหลวย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับมื้อนี้ผมพามาเลาะทางอำเภอนาจะหลวยครับ มา เลาะทาง อำเภอนาจะหลวยพามาชมบรรยากาศ ทางอำเภอนาจะหลวยกันครับ ข้างหน้าก็จะเป็นซุ้มประตู อำเภอนาจะหลวยครับ ก็ถือว่าเจริญก้าวหน้ามาอีกขั้นหนึ่ง เพิ่นมีทางสี่เลนแล้วครับ ย้อนไปเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วยังเป็นทางสองเลนนะครับ ก็ถือว่า เจริญก้าวหน้ามาหลายครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจครับข้างในครับ ผมจะลองพาแวะเข้าตลาดครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในตลาด ตรงนี้น่าจะเป็นศาลหลักเมืองมันครับ ศาลหลักเมืองอำเภอนาจะหลวย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตลาดสดครับ ตลาดสด ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงเช้าครับที่ผมพามาเลาะ แดดร้อนแน่จักหน่อยหนึ่งครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอาคารผู้โดยสารครับ จะพาเลี้ยวซ้ายครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอาคารผู้โดยสารครับ ตรงนี้เป็นตลาดครับตลาดสด ช่วงนี้เห็นแตงโมขายหลายครับ นะครับศาลหลักเมืองอำเภอนาจะหลวย ที่ว่าการอำเภอนาจะหลวย ข้างหน้าครับเป็นที่ว่าการอำเภอนาจะหลวย มีงานพร้อมครับ มีงานพร้อมอยู่ในนี้ มื้อนี้มาถือมื้องานเพิ่นครับ อ๋อบักแตงโมแตงโม แตงโม คักขนาด แตงโมบักนัด โอ้ยผู้สาวยิ้มใส่เลยเสียเงินแล้ววันนี้ ปาดปาดปาด คักแฮงบักโม บักนัดหน่วยจักบาทนี่ 35หวานบ่
ลูกก็บ่แน่ใจ <laughs> แล้วถามว่าซุปแห้งกันน่าจะหวานแล้วล่ะ
แตงโมปลูกเองมันขึ้นหลายที่เราเข้ามา
แม่นค่ะปลูกเองค่ะ
35บ่นี่
แม่นค่ะเอาลูกหนึ่งบ่คะ
เอาหน่อยหนึ่ง บักโมกโมนี่ล่ะ หลายแห่งหลายแห่งโม หมักโม่หมักโม่แตงโมครับหลายคักขนาดเอาหน่อยหนึ่ง กินเบิดปีกับบ่เบิดหลายแห่ง หลายคักขนาด จักบาททั้งหมด
55 บาทค่ะ
มาเลาะทางอำเภอนาจะหลวยครับมาพ้องาน ฉลองศาลหลักเมืองอำเภอนาจะหลวยพอดี มาพ้อแตงโมกับ หมักนัดหรือว่าสับปะรด เบิ่งสิครับ กินเดือนหนึ่งจักสิเบิดบ่เบิดหลายแห่ง เราว่าเราปลูกเองของเจ้าของครับบ่ได้รับมา นี่ถุงละ80ครับเป็นถุงละ80มาเลาะถึกมื้องานพอดีครับ งานฉลองศาลหลักเมืองของอำเภอนาจะหลวยครับ ของอยากของกินครับ ของอยากของกินเพียบเลย มาก็มาถึกมื้องานเพิ่นครับ มาฮอดถึกมื้องานเพิ่นพอดี งานฉลองศาลหลักเมืองใส่กรอก5 บาทครับ อู้ของอยากของกินหลายแห่งพี่น้องเอ้ย คักคักคักแห่ง ส่วนมากจะเป็นของกินครับหลาย10 บาท ไก่บ่มีกระดูก น้ำยากะทิข้าวปุ้น โอ้สาวปาดหนาเลยเว้ย รอกันต่อครับหลังจากออกจาก พามาส้ม งานครับ งานฉลองศาลหลักเมืองคนขายสิ่งขายของเป็นเครื่องเล่นครับคล้ายๆกับงานปีใหม่ครับ อ๋อต้นไม้ครับ สองต้น แบบใหญ่ต้นบากครับ ไฟแดงครับ พอดีไฟเขียวหรอ ไปซ้ายมือถนนสายกลางครับ ตรงไปบุทลิก ช่องเมฆ95บุทลิก35ถือว่าเจริญ ไปหลายครับ ถือว่าเจริญไปหลายหลังจากที่ผมเคยมาเฮ็ดให้อยู่อำเภอนาจะรวยตะกี้เคยขี่รถไถนา หรือว่ารถอีแต๊กเข้ามาในอำเภอแต่สมัยก่อนๆครับสมัย 20-30 ปีที่ผ่านมา บ่เจริญซ้ำนี่ครับตอนนี้เจริญ ไปหลายแล้วครับ เจริญไปหลาย ตะกี้เคยเข้ามาเบิ่งหนังกลางแปลงอยู่ ในอำเภอนี่ครับขี่รถไถนามาเนาะ เรียกว่าเจริญคักแล้วครับ วัดศรีพรหม เรียกว่าค่อนข้างเจริญแล้วครับ พาพี่น้องขี่เลาะชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับ ว่าแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอจะแตกต่างกันส่ำใดครับ เบิ่งก็ให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงครับ ถ้าเห็นเพื่อว่าผู้อยู่ทางไกล เพิ่นได้จากบ้านจากซองไปทำการทำงานหรืออยู่ทางไกลครับบ่ได้กลับบ้านกลับซองเพื่อเพิ่นได้เห็นทางอำเภอทางบ้านเพิ่น จะได้คิดฮอดคิดถึงบ้านนะครับเนาะ นี่ก็จะอีกบ้านหนึ่งครับบ้านติดกับอำเภอครับบ้านนาจะรวยครับ เป็นตะปลาหลายแห่งครับ เป็นตะปลาหลายขนาด บ้านนาจะรวยตำบลนาจะรวยอำเภอนาจะรวยจังหวัดอุบลราชธานี ห้วยโลกครับหรือว่าห้วยโลก ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็คือห้วยโลครับแต่ว่าอยู่บ้านนาจะรวย นี่ผมไม่ได้พาเขาไปในหมู่บ้านครับผมขี่น้ำตามถนนใหญ่เลยครับ ถนนจะไป เขตอำเภอบุณฑริกเขาบุณฑริกครับ เป็นเส้นถนนใหญ่ครับ